สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะ ใครที่เข้ามาแล้วนะมนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่า รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูกันหน่อยเนาะ ขอดูกันใน topic หัวข้อนะคะ คนเก่าของคุณจะกลับมาไหมนะคะ ชาวธาตุดิน มันขอเริ่มต้นที่พลังงานของคุณก่อนเลย อัศวินถือดาบนะคะ มีพลังงาน The Hanged One ค่ะ 8ไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วย 10ไม้เท้าค่ะ Queen of Swords The Chariot นะ Wheel of Fortune แล้วก็ 8ถ้วยค่ะ พลังงานของชาวธาตุดินที่ขึ้นมาตรงนี้นะ จริงๆค่อนข้างชัดว่ามันเป็นจังหวะของการปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ มันมีทิศทางที่เรามองว่ามันคือแง่มุมของ ความรู้สึก ความรัก ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีการ ending หรือว่าจบลงกับบางสถานการณ์ แล้วก็ถ้าณเวลาเนี้ยอาจจะเป็นการที่ชาวธาตุดินเลือกที่จะเดินออกมาจากสถานการณ์นั้นๆนะคะ หรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันมีความ toxic มันไม่ work หรือมันไม่โอเคสำหรับตัวตนของคุณ ทีนี้พลังงานถ้าเหมือนกับพอเบรกพอพักเนี่ยกับเรื่องราวความรักเลือกเดินออกมาจากสถานการณ์ความสัมพันธ์บางอย่างแล้ว วันว่าช่วงนี้คุณมีการ วางแผน หรือทำให้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นอย่างเป็น step เป็นขั้นตอนมากขึ้นนะคะ เป็นจังหวะเป็นโอกาสที่เหมือนชาวธาตุดินเองก็รอคอยการปรับเปลี่ยนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะเกิดขึ้นไพ่ขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ มีจังหวะโอกาสโมเมนต์ของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่แล้วที่ขึ้นมาในช่วงนี้ แล้วก็มันคิดว่าก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็เข้าใจว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปตามทิศทางไปตามกาลเวลาต่างๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีสถานการณ์ปัญหาหรืออะไรที่ต้องเคลียร์ชัด เพราะว่ามันจะมีประเด็นที่คุณจะทำให้มันเกิดความชัดเจน เกิดความเข้าใจในแง่มุมของความรู้สึกความสัมพันธ์ให้มากยิ่งขึ้น การใส่ passion การใส่ความพยายามมากๆเข้าไปนะคะ กับอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้มันมีโอกาสได้ success เพื่อให้มันมีโอกาสได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจเนาะ พลังงาน 10 ไม้เท้า พลังงานความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะสำเร็จกับสิ่งต่างๆ การอยากที่จะเริ่มต้นหรือการอยากที่จะเปิดใจเปิดโอกาสเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้แนวทางของ 8 ไม้เท้าที่ขึ้นมา หมายว่ามันจะมีการสื่อสาร ชาวธาตุดินเองอาจจะได้รับการสื่อสารมาจากใครบางคนในช่วงสเต็ปเวลาต่อจากนี้เนาะ ว่าจะมีการเข้ามาหรือว่ามีการที่อยากจะติดต่อพูดคุยอะไรบางอย่าง หรือเรื่องราวข่าวคราวที่คุณอยากได้รับการ อัปเดตกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันว่าคุณก็จะได้รับการ อัปเดตในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ เป็นทิศทางเป็นพลังงานความสัมพันธ์ที่ น่าจะตอบโจทย์แล้วก็ ตรงใจโดนใจในความรู้สึกของคุณเนาะ มนว่าคุณเป็นคนขยันมุ่งมั่นนะคะ มีความพยายามมากในการที่จะ ทำในสิ่งที่จะประสบความสำเร็จ เพราะพลังงานอย่าง 10 ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยมนว่าคือคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการที่เราจะก้าวไปอยู่ในจุดที่ success สำเร็จตามแผนหรือว่าตาม เป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะ ฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้มีวินัยเพียงพอ มันก็อาจจะไม่ได้ไปถึงจุดนั้นเนาะ มนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อาจจะมีความเครียดหรือว่า มีความกดดันให้กับตัวเองได้ ด้วยความเป็นคนที่จะต้อง success จะต้องสำเร็จเท่านั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้มันเกิดความกดดันให้กับตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของ ความรักนะ แต่มนคิดว่าก็เป็น เรื่องอื่นๆด้วยที่สำคัญในชีวิตนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า ถ้าไม่ทำแบบนี้ ถ้าไม่ทุ่มเท ให้มากพอ การจะ success การจะ สำเร็จก็อาจจะเป็นเรื่องยากประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะของคนเดิมๆ แล้วก็คนเก่าๆของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวธาตุดินดูซิว่าเขาอยากที่จะ กลับเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุดินหรือเปล่า พลังงานเขาเป็นยังไงคะ มีไพ่เดทมาเลย ถามถึงคนเก่าไพ่เดทก็มา King of Cup นะคะ ราชาถือถ้วย 5 ไม้เท้า The Emperor สองถ้วย ราชินีถือเหรียญ สองเหรียญ ราชินีถือ ขออภัยนะคะ ราชาถือไม้เท้านะ พลังงานของ คนเดิมๆนะคะ คนเก่าของคุณเนี่ย มันว่ามีทิศทางที่อยาก rebirth ความสัมพันธ์ ไพ่ขึ้นพลังงานไพ่เดทขึ้นมา พลังงานคนเดิม พลังงานคนเก่าที่อยาก เข้ามาในเรื่องราวของความรักความรู้สึกนะคะ มีคนที่เขาอยากเข้าใจในตัวตนในพลังงานของคุณ ให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าคนคนนี้เขาน่าจะรู้สึกว่า คุณคือโอกาสทางความรักคือโอกาสที่ใช่เนาะ มันมีอะไรที่โดนใจทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็รู้สึกได้ถึงความจริงใจพลังงานต่างๆที่มี เพราะว่ามีคนอยากจะมาแสดงออกถึงความรู้สึกนึกคิดความจริงใจหรือพลังงานต่างๆที่มีจริงๆสำหรับตัวตนของคุณ แล้วก็ มันมีเรื่องของการ balance มีเรื่องของ passion นะคะ ในเรื่องของมุมมอง หรือว่าแนวทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ มันน่าจะได้มี step ในการก้าวกันต่อไปใน way ข้างหน้า คือเขาน่าจะรู้สึกว่ามี passion ต่อคุณ คือพลังงานเขาก็มองว่าต่างคนก็ต่างมีอีโก้นะ ก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเอง ยังไม่ยอมลงให้ใครหรือมีความแบบ มั่นใจในแบบฉบับของตัวเอง แต่ก็มันเหมือนก็ มันไม่รู้จะลดละยังไงอะ มันก็ต้องมาเคลียร์มาพูดมาคุยกันนะคะ แต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยความชอบ อะไรหลายๆอย่างมันมีความ matching ซึ่งกันและกันมากระหว่าง ตัวคุณตัวเขา มันคิดว่ามันมีอะไรที่เข้ากันได้ เข้าใจกันได้ ให้เป็นการต่อยอดในเรื่องของ เหตุและผลในเรื่องของความมั่นคงมั่นใจกันได้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูเพิ่มเติมนิดนึงว่าจะเป็นยังไงนะ พลังงานเพิ่มเติม เดี๋ยวจะขอเป็นแนวโน้มนะคะในความสัมพันธ์ ของชาวธาตุดินแล้วก็คนเก่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไง มันมีความเสียดายเสียใจกันบางอย่างเกิดขึ้น มีพลังงานความสุขที่ปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะ 9ถ้วย น่าจะได้มีการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมากันมากยิ่งขึ้นเนาะ ถ้าพูดคุยกันมนคิดว่าก็มีเกณฑ์ในการที่จะปรับตัวเข้าหากัน แต่มันก็ยังมีมุมมีโลกส่วนตัวในแบบฉบับที่เป็นตัวของตัวเองนะ คุณทั้งคู่มองกันเป็นโอกาส หรือว่าให้โอกาสกันเป็นโอกาสทางความรัก แต่ยังไม่ได้เห็นถึงการ commitment ในความสัมพันธ์นะคะ มันยังดูเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน หรือว่าอาจจะเป็นการ follow ทำตามสัญชาตญาณทำตามความรู้สึกของตัวเองอยู่ ในช่วง step ต่อจากนี้เนาะ ถ้าชาวธาตุดิน คุณรู้สึกว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมีโอกาสได้ต่อเนื่องนะคะ หรือว่าได้ไปต่ออย่างไรใด ๆ ก็ตามเนี่ยมนว่าก็คือทิศทางของการที่คุณจะใส่ความพยายามเข้าไป ทุ่มเทเข้าไป ก็มีโอกาสที่จะ success สำเร็จ หรือว่าการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา การปรับตัวเข้าหากัน ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันได้เดินหน้าหรือได้ไปต่อในรูปแบบที่คุณมุ่งหวังตั้งใจนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าอีกทีนึงว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ไม่ตรงกับตัวคุณ มันก็ไม่อยากให้รับเอาพลังงานไปเนาะ อยากให้รับไปแต่พลังงานบวกนะจ๊ะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้เลย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆอยากให้มนทำคอนเทนต์ในหัวข้อไหน สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย